ฮัลโหลทุกคน เนื่องจากช่วงนี้ซอไม่เล่น Free Fire นาน วันนี้ก็เลยเข้ามาเล่นสักหน่อย แต่เปิดมาเกมแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะทุกคนดูนี่นะ ซ้ำศพคนอื่น ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง <laughs> นี่แหละคือจุดเริ่มต้น ไม่ได้เล่นนานคิดว่าสังคมเกมจะเปลี่ยน เหมือนเดิมเลยนะ เอ้าตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ <laughs> แต่ซอไม่ได้แอคกลับนะ สิ่งที่ซอต้องการก็คือเอาชนะเขาให้ได้ ดาวหนึ่ง แต่ความโบบามันอยู่ตรงนี้อะทุกคน คือพี่ไนท์อยู่บนหลังคาแล้วระเบิดกำลังลอยขึ้นไปอะดู ใครทำร้ายอะไม่มี <laughs> นั่นไงดาวแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs> แต่ตานี้เราชนะ และเราก็แพ้ นั่นแน่ยังไม่หยุดอีก ปุ้ม แดดแรง แน่นอนว่าตานี้เราชนะ ซ้ำจบคนอื่นแล้วแพ้ ไอไม่น่า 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 <laughs>